G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด Asrock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ พบกับอิงที่ Overclockzone นะครับ หลายๆคนที่ติดตามรายการเราในเรื่องของ Review Mainboard นะครับ เราเคยทำไปแล้วนะครับ Gaming M5 Gaming M7 นะครับ วันนี้ Gaming M9 นะครับ จากซีรีส์ Z170A ของทาง MSI นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมถือว่าเป็นตัวที่ท็อปที่สุดแล้วนะครับ กับซีรีส์ Z170A กับ M9 ACK นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ มาดูที่หน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องของทาง MSI Z170A Gaming M Series ทั้งหลายนะครับ ก็pattern คล้ายๆกันนะครับ คือมีสีแดงแล้วก็มีตัวรูปตัวบอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเห็นว่ามีอะไรแวบๆตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะฮะ M9 ACK นะครับ ตัวกล่องมีความสวยงามตรงนี้ด้วยนะฮะ คือเปิดออกมาเราสามารถ ถ้าเราไม่ใช้ก็ซื้อมาโชว์นะครับ วางไว้บนชั้นเอาไว้นี้เห็นตัวบอร์ดข้างในนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ ฟังก์ชันก็บอกบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมอธิบายที่ตัวบอร์ดจะดีกว่านะฮะ ทางด้านหลังกล่องนะครับ อันนี้ก็บอกฟังก์ชันเพิ่มเติมมานะฮะ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัวท็อปนะครับกับ M9 ACK ถือว่าฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะฮะ เอาจริงๆแล้วที่ใส่มาตรงนี้แล้วก็บริเวณฝาข้างหน้านะครับ ก็ยังไม่ครบนะครับสำหรับตัวนี้แล้วเอาเป็นว่ามาดูที่ตัวบอร์ดกันดีกว่า เดี๋ยวแกะกล่องก่อน ดึงออกมานะครับ บริเวณในกล่องก็จะมี 2 ชั้นอย่างนี้นะครับ โดยที่bundle จะแยกกับตัวบอร์ด ซึ่งตัวบอร์ดก็แพ็กเกจมาค่อนข้างดีนะครับ สวยงาม ในส่วนของ bundle ทางด้านล่างนะฮะ แกะออกมา อ๋อโอเค อันนี้ใบตรวจสอบคุณภาพนะครับ ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องใช้เขาให้มา อันนี้bundle นะฮะอยู่ในกล่องสวยงามนะครับ มาเริ่มที่อันนี้ IO Shield นะครับ หรือว่าแผ่นปิด Back IO Panel สาย SATA 2 4 6 เส้นนะครับ มีทั้งหมด 3 ชุด ชุดละ 2 เส้นนะครับ ทั้งหมด 6 เส้น อันนี้ CPU Installation Tools นะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะไม่ใช้หรือว่าถ้าลองใช้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้เพราะว่าใส่เดิมๆก็ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว อันนี้นะครับเป็นไว้ ยังไงดี เป็นน็อตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีแหวนรองเพิ่มความสวยงามมาให้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่าใส่ตรงไหนของบอร์ด Bridge SLI ให้มานะครับ อันนี้มีโลโก้ MSI ด้วยคือขนาดค่อนข้างยาว หมายความว่าสามารถ ใช้ได้ทุกขนาดนะครับ งอได้ Jumper เปิดสวิตช์เครื่องนะฮะ Wi-Fi Bluetooth Antenna นะครับ หรือว่าเสา Wi-Fi เสา Bluetooth นั่นเอง อันนี้มีคู่มือมาให้นะครับกับการใช้งานของเสา Wi-Fi และ Bluetooth DVD Bundle นะฮะโปรแกรมอยู่ในนี้พวก Chipset Driver Quick Installation Guide หรือว่าคู่มือการติดตั้งคร่าวๆ ใบนี้ขอบคุณที่ซื้อ Product ของทาง MSI นะครับ ในส่วนของอันนี้จะเป็นที่ร้อยสาย SATA นะครับ บอกว่าอันนี้ Drive C Drive D SSD 1 SSD 2 อะไรก็แล้วแต่จะใช้กันนะฮะ อันนี้ให้มาหลายตัวนะครับกับการ์ดจอและบอร์ดของ MSI นะครับ คือที่ไว้ห้อยหน้าประตูนั่นเองนะครับ I'm sorry busy gaming ก็คือไม่ว่างเล่นเกมอยู่นะครับ หรือว่าผมไม่อยู่ก็เท่ๆนะฮะอันนี้แผ่นพับของทาง MSI นะครับ บอกฟังก์ชันที่บอร์ดตัวนี้ support มานะครับ ซึ่งเอาไปแปะกำแพงก็ดูสวยไปอีกแบบนะฮะดูเท่ดี อันนี้จะเป็น user guide ในส่วนของพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ อย่างที่เห็นเลย ต่อมาเรามาเข้าตัวบอร์ดกันดีกว่า ในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ ก็อันนี้มีฝาพลาสติกปิดมาให้นะครับ ค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีที่จับออกมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าใส่ใจรายละเอียดนะครับ มาดูที่ตัวบอร์ดกันนะฮะ ก็คือตัวบอร์ดนี้หน้าตาคร่าวๆนะครับธีมคล้ายๆกับ M5 กับ M7 หรือว่า M5 M7 นั่นเองนะครับ โดยที่ PCB สีดำด้านนะฮะ แล้วก็มีลายแผ่นปริ้นสีแดงตรงนี้บริเวณแรมที่ connect กับตัว CPU นะครับ ซึ่งก็ให้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ หน้าตาบอร์ดคร่าวๆนะครับธีมสีแดง Heat Sink บริเวณนี้สีแดงอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าที่พิเศษคือจะมีนี่นะครับ ในส่วนของ Heat Sink ภาคจ่ายไฟ MOSFET รอบๆนะฮะ นี่เลย ต่อชุดน้ำได้นะครับสำหรับคนที่ก็มีชุดน้ำระบบเปิดอยู่นะครับ ก็สามารถเอา fitting มาขันใส่นะครับ แล้วก็ต่อเอาหัว fitting ต่อใส่สายยางเข้าไปได้เลยนะครับ in out ไม่สำคัญนะครับ อันนี้ได้ทั้งคู่ผ่านไปนะครับ ในส่วนของระบบชุดน้ำมาเจาะที่รายละเอียดกันบ้างนะครับ เริ่มที่ CPU นะครับ Socket LGA 1151 รองรับพวกสถาปัตยกรรม Intel Skylake S นะครับ ก็ตัวนี้ถือเป็นบอร์ดตัวท็อปก็รองรับฟังก์ชันเต็มเลยนะฮะ ในส่วนของ RAM นี่อย่างที่ได้ย้ำไปนะครับ จะมีลายแผ่นปริ้นนะครับ ลายแผ่นปริ้นที่ connect ตัว RAM กับ CPU นะครับ อันนี้ RAM DDR4 Dual Channel นะครับ รองรับบัสสูงสุดที่ 3,600 ในโหมด OC นะครับ ก็ 4 ช่องนะฮะอันนี้แต่แบบ Dual Channel ก็ภาคจ่ายไฟรอบๆนะครับ ก็ชื่อดังของทาง MSI คือ SFC นั่นเองนะฮะ บวกกับตัวโช้คที่เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับ อย่างที่เห็นบริเวณนี้เลย บริเวณนี้นะครับแอบอยู่หลัง sink ก็อาจจะเสียบยากนิดนึงต้องขอติหน่อยนะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปก็มือเราจะติดกับไอตัวการ์ดเสา Wi-Fi AC ตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นเลย บริเวณนี้นะครับจะมีไฟ debug มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งไฟ debug อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วแต่คนชอบ มาดูบริเวณครึ่งล่างของตัวบอร์ดบ้างนะครับ บอร์ดตัวนี้ M9 ก็ให้มา 2 อันนะครับสำหรับ M2 Storage นะครับ อันนี้ก็รองรับ 32 กิกะบิตต่อวินาที ในส่วนของ PCI Express นะครับ ก็ตัว X16 ที่เสียบการ์ดจอนะครับ อย่างที่เห็นจะ มีวัสดุที่เป็น ยังไงดี เหมือนอลูมิเนียมหรือสแตนเลสผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็แต่จุดประสงค์ของมันก็คือเพิ่มความแข็งแรงนะครับสำหรับคนที่ใส่การ์ดจอยัดยัดกระแทกกระแทกเข้าไปนะครับพลาสติกแบบนี้อาจจะแตกได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แข็งแรงกว่าแน่นอนเพิ่มความสวยงามด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการ support Dual GPU ทั้งหลายนะครับรองรับ two way SLI นะครับกับ three way Crossfire X นั่นเองนะครับบริเวณนี้ แล้วก็อันนี้ทั้งหมดนี้จะเป็น 1x นะครับ บริเวณนี้นะครับอย่างที่หลายๆ คนอาจจะได้ดูเทป M7 หรือว่า M7 ที่ผ่านมานะครับ นอกจากมีปุ่ม power กับ reset แล้วนะครับสำหรับนัก overclock ที่ทำงานบน test bed นะครับยังมีอันนี้ด้วยนะฮะสวิตช์การ overclock แบบง่ายๆของทาง MSI นะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเราเคยให้ดูใน M7 ไปแล้วนะครับเราก็กดปุ่มเสร็จแล้วแล้วก็บิดนะฮะก็ต้องการสมมุติจะ overclock 1 step ก็ หมุนกันไปนะครับ ลองดูกันใน BIOS เพราะว่าอันนี้ CPU แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ ใน BIOS จะบอกว่าหมุน 1 คลิกจะได้กิกะเฮิรตซ์เท่าไหร่ 2 คลิกได้กิกะเฮิรตซ์เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นบริเวณนี้ค่อนข้างสวยงาม Storage นะครับ นอกจากมี M2 แล้วก็ยังมี SATA อีกนะครับ โดยที่มี 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 พอร์ต SATA ตรงนี้ 2 ชุดหรือว่า 4 พอร์ตจะแบ่งกันเป็น SATA Express นะครับ อย่างที่เห็นบริเวณนี้เลย MSI นะครับจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือในส่วนของพวกภาคจ่ายไฟและอุปกรณ์component ที่เขาให้มานะครับจะเป็น military class 5 นะครับหรือว่าเกรดเดียวกับใช้ในพวกทหารนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ศึกษาเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ military class นี้คือเน้นเรื่องความทนทานนะครับแล้วก็ความเที่ยงตรงค่อนข้างสูงนะครับอุปกรณ์ทั้งหลายนี้ก็ตัว PCB นะฮะก็รองรับหมายความว่าพวกความร้อนการใช้งานในทั้งความร้อนความชื้นหรือว่าสภาวะการใช้งานมหาโหดนั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นพวก cab พวกนี้ก็ดูมีคุณภาพทั้งหมดนะครับมีพวก Circuit Protection หรือว่า Over Voltage Protection ด้วยนะครับทั้งหมดนี้เลย ระบบเสียงของ Gaming M9 ACK ตัวนี้นะครับก็ให้ระบบเสียงพิเศษมาด้วยอย่างที่เขียนเลยนะครับ Xtreme Audio DAC นะครับซึ่งภายใต้ฝาครอบนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ระบบเสียงของบอร์ดตัวนี้นะครับก็ให้มาเต็มนะฮะทั้ง Audio Processor หรือว่าที่ทำหน้าที่เหมือน Sound Card นั่นแหละครับของ Cirrus Logic นะครับหรือว่า C Media นั่นเองนะฮะแล้วก็ DAC จากทาง ESS นะครับ Op Amp อย่างที่เห็นเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ cab ก็ของ Nichicon นะครับก็คือคุณภาพสูงทั้งหมดนะครับกับระบบ Sound ตัวนี้มี ground แยกด้วยเช่นกัน มาดูในส่วนของ Back I/O Panel นะครับเริ่มที่อันนี้นะฮะซ่อนอยู่นะครับคือปุ่ม Clear CMOS นะฮะจะมีไฟ LED อยู่ข้างในด้วย อันนี้จะเป็น AC Wi-Fi Combo นะครับซึ่งใช้กับ chipset eCooler เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น Killer Pro นั่นเอง บริเวณนี้นะครับ PS2 นะครับใช้ได้ทั้งเมาส์ทั้งคีย์บอร์ดนะครับ USB 2.0 Hotkey นะครับแล้ว USB 2.0 ธรรมดานะฮะอันนี้ไว้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้นะครับ ถัดมาอันนี้เป็น USB 2.0 ใช้งานได้เช่นกันนะครับ แล้วก็รองรับฟังก์ชัน BIOS Flashback Plus นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ Flash BIOS เราก็เสียบที่ช่องนี้นะฮะ ถัดมา Display Port นะครับ HDMI บริเวณนี้ อันนี้จะเป็น USB 3.1 Gen 2 นะครับ กับ USB 3.1 Gen 2 Type C นะครับ Type A Type C นั่นเอง ขยับมาอันนี้นะครับพอร์ต LAN ก็คุมผ่าน Killer NIC นะครับ หรือว่า Network Interface Controller นะครับ จากทาง Killer E 2400 นะครับ อันนี้จะเป็น USB 3.1 Gen 1 นะฮะ ในส่วนของ Audio Port นะครับ ก็เป็น 3.5 มิลนะครับ แบบมาตรฐาน แล้วก็มี SPDIF หรือว่า Optical Out ด้วยเช่นกันบริเวณนี้ ทางด้านหลังของตัวบอร์ดนะครับ บอร์ดตัวนี้มี backplate มาให้ด้วยนะครับ โดยที่ backplate วัสดุเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มียังไงดี มีฉลุลายมาเพิ่มความสวยงามนะครับ อันนี้มีโลโก้ MSI Number One in Gaming แล้วก็บริเวณนี้จะเห็นโลโก้ลายมังกรนะครับ อันนี้ยิงด้วยเลเซอร์ ตัว backplate นี้นอกจากเพิ่มความสวยงามแล้วนะครับ ยังเสริมความแข็งแรงให้ตัวบอร์ดด้วย เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับ ผมบิดตัวบอร์ดเต็มแรงมือนะครับ อันนี้บอร์ดตัวนี้ไม่งอแน่นอนครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการ preview ของ MSI Z170A Gaming M9 ACK นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่สูงที่สุดในซีรีส์ Gaming M ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทาง MSI จะออกซีรีส์ Godlike ซึ่งท็อปที่สุดมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับซีรีส์ M ตัวนี้ถือว่าสุดแล้วนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็แน่นอนนะครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับ ทั้ง M2 2 อันนะครับ อันนี้ใครใช้ storage แรงๆก็น่าชอบนะครับ Water Cooling ที่ support ในส่วนของ MOSFET นะครับสำหรับคนที่ใช้ระบบเปิดอยู่แล้วก็หา fitting มาใส่นะครับ อื่นๆ อย่างเช่นอันนี้นะครับ OC Boost ที่มีมาใน M7 ตัวนี้ M9 ก็มีเช่นกันนะครับสำหรับเกมเมอร์นะฮะที่ทาง MSI เขาเล็งเห็นเป็นลูกค้าหลักนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปเข้า BIOS Overclock ปรับไฟอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้ถือว่าง่ายๆนะครับ แค่บิดตัวนี้ก็สามารถ Overclock CPU ได้โดยง่ายเลยนะครับยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockzoneTV ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้วันนี้เรา preview กันเฉยๆ แต่ว่าใครอยากดูรายละเอียดแบบละเอียดยิบๆเลยนะครับ เรามีบทความให้ดูเช่นกันนะครับ ไม่กี่วันต่อจากนี้ สวัสดีครับ